เอาละ นี่กูมาอยู่เกมไอ้เชี่ยนี่เกมหาแล้วไม่รู้เอา Survival สักอย่างหนึ่ง เอาละเราก็จะมา เพิ่งกูเข้ามากี้มาแล้วซึ่งไม่รู้แม่งเล่นยังไงนะครับอ่ะเอาเป็นว่า รวยกันเอ้ยมาถึงก็หนาวสั่น เอ้ยได้ใครวะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ปาได้ปะวะ อ๋อแต่ทุบอย่างเดียว โอ้ยมีบ้านด้วยโอ้ได้ฝนก็ตกนะครับ ซึ่งเรามานอนอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ จังหวะนี้ เฮ้ยว่าไงเพื่อน เพื่อนฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงสร้างบ้านยังไงวะ แม่งโอ้โหไม่อะไรจะทำ แม่ โอ้โห เยี่ยมจริงๆมันจะฆ่ากูไหมเนี่ยถามจริงเอา ซึ่งเราจะไม่ยุ โอ้ ทำไมเขาสร้างกันเก่งยังอ่ะ ทำไมเราจะไม่มีอะไรเลยเรา ต้องทำอะไรวะอันนี้กระดูกกับเชือกเหรอแล้วก็เราต้องทำอะไร ใจเย็นนะพวกอย่าคำเลยกูเลย โอเคเราก็ต้องแบบ รอง มันต้องให้ครบอะไร60 อันใช่ไหม จะทำอะไรได้ ทุบไปเรื่อยๆ ทุบ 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 คนอะไรวะแม่งเอาหินมาทุบ โอเค ไอ้ว่าไงเพื่อนไอ้ยะเพื่อนไอ้เพื่อนเพื่อนไม่เอาเพื่อนมันมาฆ่ากู เอา ฆ่าแม่ง เอาเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ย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  ไอ้ใจเย็น เฮ้ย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 กูไม่เอา อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง นั่นเพื่อนมึงใช่ไหมโอ้ยไม่เอาดี เฮ้ยใจเย็น โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูกูทำลายเพื่อนมึงไง เดี๋ยวใจเย็นก่อน มันจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ย พอแล้วมึงจะพิจารณาอะไรขนาดนั้นวะ ใจเย็นในพวกไก่ ไก่ไอ้ไก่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  ไก่ไก่ ไก่ ไก่ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์โอเค อุ้ยแจ๋วเลยได้เนื้อสัตว์ เฮ้ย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  ทำอะไรกูด้วย เรามาลอง ครับเลยสักอย่างด่วนว่าจะได้อะไรมั่ง กดแท็บใช่ไหมล่ะ แท็บปึ๊บ จะมีขึ้นบอกว่า มีไม้กับเชือกแล้วก็หิน อ๋อ ไฟกับหินแล้วหินมันเอายังไง อ๋อนี่ไงใช้มันแสดงว่าหินทุบหินหินทุบอะไรได้สักอย่าง ไอ้เชี่ยสรุปหินหรือแร่เพชรหรืออะไรเนี่ย ทุบได้โหดมาก ตอนนี้เรามีไก่แล้วก็ อะไรวะเนื้อไม่ใช่เนื้อหนังดิ หนังแล้วขอนไม้แล้วก็ อะไรวะแล้วก็หินติดอะไรวะเนี่ย มา ดูกัน ว่าเราจะได้อะไรสัก60ไอ้เหี้ยแม่ง มึงจะมาสู้กูทำไม สวัสดียามเช้ากูต้องมาตื่นนอนกี่วันแล้วเนี่ย โอ้ยกลับมาสู่โลกปกติ ในวันที่เราไม่มีเหลืออะไร โลกใบนี้มันอ้างว้าง แล้วทำไมเสียงแปลกๆวะ เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมครับ ก็ วันนี้ เรามาอยู่กลางเกาะอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง เราได้อยู่คนเดียวไม่มีใครสักคน ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นอะไรแล้วก็ ช่วยบอกผมที นี่อะไรอะ ไม้ เสียงมันระทึกมากดิ ไม่มีอะไรหรอกโถ เกมอะไร คงไม่มีอะไรหรอก เชื่อสิ ไม่เห็นแล้ววะ ไม่เอานะมาทำร้ายกูน่ะ กด F โอเค เก็บใบไม้แล้วก็อันนี้ ก็สามารถขึ้นมาตีตรงนี้ได้ แล้วต้นไม้มันก็ไม่พังหรือยังไง เฮ้ย1 day survival 1วันเอาตัวรอด ใครวะนะ นี่คืออะไร มันสร้างเกาะไว้เต็มเลยเว้ย ไม่ใช่เกาะดิ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อเอาไปขายซื้อขายนี่เอง เอาหินด้วย อันนี้เก็บได้ปะวะข้างๆเนี่ย เฮ้ยเก็บได้วะ เฮ้ยมันเก็บได้ แต่เราไม่ใช้หรอกเราจะไปหาสร้างเอง ผมไม่ตายเลย กลับมา โอเคตอนนี้เราได้หิน เยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงว่าเยอะแหละ เอาเป็นว่าเราจะมาสร้าง แถวนี้แล้วกัน นี่อะไรวะ เฮ้ยแค่คนนี่วะคนมานอนคนมานอนต้องทุบต้องทุบต้องทุบ ต้องทุบทุบทุบครับ เผื่อได้อะไรดีๆแสดงว่ามันต้องเพิ่งเกิดแน่นอน ไปฆ่ามัน ตายยากมาก ตายตายตายทีตายทีตาย ตาย ได้อะไรบ้างวะ กด F สรุปมันได้แต่นี้ ถ้ามือเปล่า เราสามารถต่อยได้โอเค มาเข้ามาเรามวยไทยกัน เดี๋ยวเราลองสร้างอะไรสักอย่างดูว่า มันจะสร้างอะไรได้บ้าง กองไฟอ่ะ เราสร้างนี่ก็ได้ เอ้ยหรือเชือกเชือกเอาจากไหนอ่ะ อยากรู้เชือกเอาจากไหนอ่ะ เชือกจากไหนอ่ะ เฮ้ย มาคนนี่วะ เอาเชือกจากไหนวะ ไอ้พวกเชือกจากไหนอะ อันนี้คืออะไรอะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ชีวิตอ้างว้าง เชือกนี้ต้องตามหาเองหรืออะไร มันอยู่บนต้นไม้เลยไง เรื่องนี้จะพังไหมเลยวะ ไปพังไปเลย โอเค แล้วเชือกมันมาจากไหนอะ แม่งมีสองคนด้วย อันนี้อะไรอะ หินเหรอ อ๋อหินตามพื้น ปนมันได้ปะวะ ปนสบงมัน โอ้ยมันไล่ฆ่าคนเฮ้ยขอแจมขอแจมคน ขอแจมขอแจมขอแจมมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ยมาดิมาดิทีละคนดิอย่าลุม กูได้แล้วบ้างวะ ไอ้เด็ก คิดได้แค่สมุนไพร มันอยู่ไหนวะ เขียนไปแล้ว ถ้าเราไปฆ่ามันเราจัดจะได้อะไรสักอย่างก็ได้ ลองดูลองดู นี่ไหนวะ มันอยู่ไหน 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 ฮัลโหล บ้านมันอยู่แถวนี้นี่ ตัวคนไปไหนอะ ในใบไม้ก็ต้องไปครับ อ๋อนอนอ๋อตู้พักฟื้น มาดิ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมลุมนี่หว่า เฮ้ยลุมนี่หว่าลุมลุมเอาดิมา come on เอาดิ อืม อืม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  อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบอุ้ยหมุนรอบจังหวะนี้ ทำไมมันบัฟวะ บัฟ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 เหรอบัฟเหรอหืม หืมวิ่งลงน้ำมันวิ่งลงน้ำมันวิ่งลงน้ำไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันทำอะไรไม่ได้ วิ่งลงน้ำนี่หว่าโธ่ เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยโธ่ อ้าวอยู่ไปนะอยู่ไปนะอย่าขึ้นมานะ ขึ้นมาก็ต่อยอ่ะ มาต่อยดิเอาดิ มา ไอ้ขึ้นก็ตายตายไปซะ ขึ้นก็ตายขึ้นก็ตายขึ้นก็ตาย ตายไปซะ อย่าดักมึงรอบทิศทาง อย่าไปไหน อย่าทำอะไร อืมอืมอืมอ้าวหาย จะไปไหน เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยอืม อืมอืมอืม คนไปไหนวะ จะไปไหนอืมอืม อืมอืม จะไล่ทุบให้หมดเลย ยังเก่งอยู่เลยโธ่ ไม่แน่จริงนี่หว่า เกมโง่ๆที่สร้างแต่บ้านสร้างแต่อะไรกันไม่รู้เอ้ยไปดิไปดิไปดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อ๋อกูโดน ไอ้สัตว์ สู้กันสู้กันสู้กันมาสู้กัน อุ้ยอุ้ยกูจะตายจะตายจะตาย เสือกโง่ไปโดนไอ้นั้น ที่แทง เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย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 แรงยังวะ แรงมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาดิเอาดิก็มาดิครับเอาดิ อ่ะมา มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนได้ไงวะไม่รู้ เอาบักแล้วเอาหน้ากูมืดเอา หน้ากูมืดแล้วหน้ากูมืดแล้ววันนี้ เอ้ย มันเติมเลือดจากไหน มาสู้กัน วับวับวับ เฮ้ย ได้จิมกระสู้กันสิวะ โอ้หน้ามืดหน้ามืด เออ ไม่ไหวแล้วหน้ามืด น้ำ นี่อะไร มันจะมาวะ ไปแล้วเว้ย ของดี อ๋อหน้ามืดต้องหาที่นอนไปนึง บ้านมันอยู่ไหนวะบ้านอยู่นี่ ขอเติมพลังก่อน เช้าแล้ว โอ้ยยังมึนๆอยู่แล้ว โอเคครับเจอกันใหม่ใน เกมหน้านะครับสำหรับเกมนี้ก็มาเล่นขำๆให้ดูสนุกๆกันก็อย่าไปซีเรียสอะไรนะครับ ใครชอบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฝากกดแชร์ ไปเจอกันใหม่ในเกมหน้าบ๊ายบาย